นึกให้ออกดิวะไอ้แคน แกเป็นใครวะ นึกให้ออก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เสียงอะไร ใครวะ
โอ้เจี๊ยบ ทำเลยระวังหน่อยสิว่าเดี๋ยวก็ตื่นกันหมดหรอก
ก็กูตื่นเต้นนะเว้ย
โถ่เฮ้ยไม่ระวังเลยนี่ดูข้านี่ขู่ไป
โอ้ยไอเวนดังกว่ากูอีก
ข้าขอโทษไปแล้วไป
พี่พี่พี่อย่าทำแบบนี้เลยนะครับ
เฮ้ย ไปวะ แผนฉันก็พังกันพอดี
หัวหน้ามีแผนอะไรอ่ะ
คืนนี้ พวกเองสองคนเนี่ย ไปขโมยเครื่องดนตรีของครูแสงทอง แล้วก็เอาเครื่องดนตรีไปขาย แล้วก็เอาเงินทั้งหมด ไปใช้หนี้
ฮะ พวกเราสองคนเนี่ยนะ
ก็เออสิว่า ถ้าถูกจับได้เนี่ย ฉันตายแน่
ปล่อย
พี่ ผมขอร้องนะครับพี่คือวงกำลังลำบากอะครับพี่อย่าขโมยเลยนะครับ
เอ็งเป็นใครวะไม่ต้องมายุ่ง
คือผมขอที่นะครับพี่ขอร้องนะครับ
ขอทีใช่ไหมได้
นะพี่ โอ้พี่ผมขอโทษครับโอ้
ทำอย่างนี้ขอโทษนะโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ได้
พี่เหรอ อย่า
อย่างนี้ไม่ได้เสีย
สวยแล้ว
โอ้ พี่โอ้ย ผมขอโทษ ขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าอย่าอย่าเข้ามา เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยปล่อยปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยถอดออกได้แล้ว
ไม่ถอด
เฮ้ยไอ้อึ้งไปเปิดไฟแล้วไปเปิดไฟ
ครับครับ
โอ้ยเสียงอะไรวะ
ไปเฮ้ย
เฮ้ยปล่อย
ปล่อยแกนั่นแหละปล่อย
ปล่อย
อะไร เฮ้ย ไปดิเฮ้ยออกไป ออกไปดิวะ ออกไป ไปออกไปดิเดี๋ยวเดี๋ยว ครูครับ ผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับ เออเออเดี๋ยว ขาพี่ก้องหายเจ็บแล้วเหรอ
เออหายแล้วเหรอ
เออเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยครูครูครูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอดี ลืมตัวเมื่อกี้
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือคือผมเห็นพวกมันมาขโมยเครื่องดนตรีผมก็เลยห้ามไว้ครับคือถ้าวงเราไม่มีเครื่องดนตรีผมว่าวงพวกเราแย่แน่เลยครับ
เฮ้ย ขอบใจมาก โอ้ยมาได้ยังไงวะเนี่ย
ครู อันนี้เป็นใครอ่ะ